โอเค ก็เดี๋ยวจะมา สุ่มน้องหมูลูลูกัน เย่ ก็อันนี้คือน้องหมูลูลูมาตามฮาร์ดวงบัสนะคะ ก็จะมาสุ่ม น้องเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีตัวที่เป็นสีขาว สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีฟ้าเนาะที่เป็นแบบว่าสุ่มปกติ แล้วก็จะมี ตัว secret ใช่ไหมที่เป็นสีออกม่วงๆกับตัวนี้จะออกเป็นน้ำเงินเข้มๆมีลายด่างๆอย่างนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยว อะไรก็ได้ตัวไหนก็ได้อะได้หมดแหละ แกะไงวะ โอเค พยายามไม่มองกล่อง หนึ่งสอง ได้สีอะไรอุ้ยสีเหลือง สีเหลืองไว้กล่องเลย อุ้ยน่ารักสีม่วงสีเหลืองอ่ะ รู้สึกว่าอันนี้สีเดียวกับที่ฮาร์ทได้ใช่ไหมที่อยู่ในคลิป TikTok ของน้องใช่ที่ว่าฮาร์ทเขาซื้อคืนให้น้องสาวเขานะคะน่ารักอ่ะ อี เจ้าหมูเจ้าหมู ดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละมาเปิดน้องหมูให้ดู โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย